มีเจ้าหน้าที่ที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขนะฮะพร้อมกับคณะทำงานปราบปรามยาเสพติดของกระทรวงสาธารณสุขร่วมกันลงพื้นที่พร้อมนำหมายเข้าตรวจค้นบริเวณอาคารที่พักตำรวจส่วนกลางอาคาร 10 ซึ่งเป็นที่พักของพันตำรวจเอกหญิงอัญชุลีที่มีชื่อว่าหมอแอร์พร้อมจับกุมชายรายหนึ่งซึ่งรับว่าเป็นผู้ดูแลห้องตำรวจได้ยึดของกลางยาอัลปราโซแลมซึ่งเป็นกลุ่มยานอนหลับหรือยาที่มีฉายาว่าเป็นยาเสียสาวทำให้หลับและเคลิ้มไปบรรจุในกล่องลังกว่า10กล่องนอกจากนี้ยังจับกลุ่มหมอแอร์ที่บ้านพักได้ผู้ต้องหาทั้งหมดรวม4รายจริงๆแล้วเบื้องหลังจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ตำรวจทำมา8เดือนแล้วการจับกุมดังกล่าวสืบเนื่องมาจากคณะกรรมการอาหารและยาอย.เขาได้พบความผิดปกติในการสั่งซื้อยาอัลปราโซแลมสืบสวนพบว่าหมอแอร์สั่งซื้อยาจากอย.ตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2568 จำนวน 15 ล้านบาทตรวจสอบเส้นทางทางการเงินพบว่ามีการแอบอ้างใช้ชื่อคลินิก 11 แห่งสั่งซื้อยามีเงินหมุนเวียนสูงถึง 400 ล้านบาทโดยหมอแอร์เป็นคนสั่งซื้อและที่สำคัญจ่ายเงินเพียงคนเดียวหมอแอร์ไม่ได้ทำคนเดียวหรอกท่านผู้ชมไม่ได้ทำคนเดียวท่านผู้ชมนี่คืออีกตัวอย่างของภาพสะท้อนความล่มสลายของสังคมไทยในแง่มุมของการที่เธอเป็นทั้งตำรวจระดับพันตำรวจเอกซะด้วยนะเป็นทั้งหมอจบทั้งขอนแก่นศิริราชเป็นเซเลบในแวดวงสื่อมวลชนและโซเชียลมีเดียของประเทศไทยด้วยและในที่สุดหน้ากากก็ถูกกระชากออกมาว่าเธอเป็นคนที่ชั่วจนหาที่ติไม่ได้